ค่ะ
สวัสดีลูกเพจ วันทูคาร์ทุกคนนะครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วันทูคาร์ Variety ครับในช่วงของเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ วันทูคาร์นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่กันที่ Checkmate Auto ค่ะ
อ่าเป็นอีกหนึ่งดีลเลอร์รถมือสองในเครือวันทูคาร์ของเรานะครับที่อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกถนนที่ขึ้นชื่อได้ว่าถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ยาก
ใช่แล้วแล้วที่นี่นะคะเขาการันตีแล้วว่าเขาเป็นรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม
ประสบการณ์คนคัดรถเนี่ยมากกว่า สิบหก ปีเลยทีเดียวนะฮะรถที่นี่อาจจะไม่เยอะแต่ว่าทุกคันเนี่ยเนื้อเน้นๆนะครับผมอยากรู้จักมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปคุยกับทางพี่ก๊อฟผู้จัดการของที่นี่กันเลยดีกว่าครับไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางผู้จัดการของ Checkmate Auto แล้วนะครับผมไปทำความรู้จักกันเลยครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ผมก๊อฟ Checkmate ครับผม
นะฮะสั้นๆใจความเห็นพี่ก๊อฟก็บอกก่อนแล้วว่าแกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะ
ค่ะ
เออนะอ่ะเราถามแบบเข้าน้ำเข้าเนื้อกันเลยดีกว่าพี่ก๊อฟฮะที่ Checkmate Auto เปิดมานานยังครับเนี่ย
ก็ต้องมีสิบสามสิบสี่ปีแล้วครับผม
ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถบ้านใช่ไหม
ร้อยไป ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นรถบ้านครับ
ทุกคัน
ทุกคัน
ค่ะ
ที่นี่
ใช่
รถบ้านทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่มีรถจากแหล่งอื่นเลย
ใช่ครับ
อ๋อโห
เราซื้อจากเจ้าของโดยตรง
อ๋อ
อืม
น่าสนใจคุณผู้ชมครับเพราะว่า
ค่ะ
แนวทางแบบนี้นี่ น้อยที่นะที่จะมีความคิดแบบนี้อยู่ที่จะเน้นเป็นรถบ้าน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ
ทำไมถึงเริ่มต้นจากรถขนาดเล็กก่อนครับพี่
เพราะอืม ให้คนที่มีรายได้ไม่สูงมาก
ค่ะ
อืม
ได้มีรถใช้ แล้วก็ได้เจอคุณภาพที่ดี
อ่า
อืม
เออเพราะว่าท่านที่เริ่มอาจจะเริ่มทำงานใหม่ๆอาจจะยังไม่มีรถ
อ่าใช่
เป็นของตัวเองรถคันแรกนะผมเชื่อว่ารถ
รถคันแรก
S น่าจะเป็นรถคันแรกของใครหลายๆคน
ใช่ครับ
บางคนยังดูรถไม่เป็นด้วยซ้ำ
ใช่
อ่ะมาซื้อกับเราก็จะได้ได้รถที่มีคุณภาพไปด้วยเป็นรถคันแรก
รถคันแรกใช่ครับ
เออเออน่ารักดีแนวคิดเขาน่ารักดี
แล้วปัจจุบันเนี้ยค่ะเปลี่ยนเป็น segment ไหนรถรุ่นไหนบ้างคะ
เอ่อก็ขยับเป็นรถไซส์กลางขึ้นไป
อืม
อืม
แล้วแล้วพอขยับไซส์เนี่ยค่ะในเรื่องของการขายปริมาณการขายเนี่ยลดลงบ้างไหม
ไม่ลดเลยครับผม
ยังขายดีเหมือนเดิม
ยังขายดีเหมือนเดิม
อืม
ปกติขายได้สมมติขายรถเล็กได้เดือนละยี่สิบคันพอเปลี่ยนเป็น
ครับ
ไซส์กลางก็ยังได้ประมาณยี่สิบคันเหมือนเดิมสมมติ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะผมจะเน้นสภาพคุณภาพเป็นหลักเลย
ค่ะ
แสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามานี่จบได้หมดเลย
จบได้หมดเลยครับ
ซื้อง่ายขายคล่องเลย
ใช่ครับ
เออที่นี่น่าสนใจนะเพราะเมื่อกี้ผมแอบไปส่องดูรถเขาก็สวยหลายคัน
ค่ะ
มาทำความรู้จักเพิ่มเติมกับตัวพี่ก๊อฟเองบ้างดีกว่าพี่ก๊อฟทำงานเอาทำงานที่นี่ก่อน
ครับ
ทำงานที่เนี่ยมากี่ปี
ก็ต้องมีสิบสามปี
อุ้ย
พอพอพอเราเปิดเต็นท์
โห เฮ้ยพ่อเปิดเต้นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นี่รู้รู้เยอะพอเจ้าของเลยนะเนี่ย
ครับผม
แล้วตัวประสบการณ์ส่วนตัวล่ะคลุกคลีอยู่ในวงการสายมือสองเนี่ยรถมือสองเนี่ยกี่ปี
ต้องมีสิบเจ็ดสิบแปดปี
อืม
ครับผม
นานมากนะ
นานมากครับ
ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ก่อนหน้านั้นพี่ก๊อฟทำงานอะไรคะ
เอ่อก็เป็นเด็กบิวรถ
อืม
อ่าล้างรถ เอ่อล้างห้องเครื่องฟอกภายในรื้อทุกอย่างเลยครับ
คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถแสดงว่าอยู่กับรถมาก่อนหน้านี้อะสิ
ก็ใช่ครับ
รวมๆแล้วตั้งแต่แบบเริ่มจับรถเลย
โอ้ต้องมีแปดสิบเก้าตอนอันนี้สองปี
โอ้
สิบแปดสิบเก้าปี คือมันเป็นอะไรที่นานมากนะคุณกีตาร์
แสดงว่าประสบการณ์แน่น
ก็ ส่วนใหญ่ผมจะรู้ว่ารถคันไหน เกิดมีอุบัติเหตุหรือไม่มีอุบัติเหตุผมก็ดูออก
อ่ะ แค่เปิดปุ๊บจับมองด้วยตารู้เลย
รู้เลยครับ
ว้าว
เออ ผมผมเชื่อนะเพราะว่าถ้ายุคเมื่อสักเกือบเกือบยี่สิบปีก่อนเนี่ยมันยังมีแหละที่แบบว่ารถที่แบบชนหนักต้องมาบิ้วบิ้วเสร็จแล้วก็เอามาวางขาย
ค่ะ
ครับผม
นะผมว่าไอ้รถแบบเนี้ยต้องผ่านตาพี่ก๊อฟแน่ๆแล้วพี่ก๊อฟก็จะรู้ว่าอ๋อเวลามันบิ้วปรับสภาพมาอ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
มันหน้าตาอย่างนี้เว้ย
อ่าฮะ
อ่ะถ้าเกิดรถเดิมๆสภาพดีๆไม่ชนหนักอ๋อมันมันแบบนี้ว่ะ
อืม
ก็ด้วยประสบการณ์เป็นร้อยคันแล้วครับ
หลัก
ค่ะ
หลายเอ้ยหลายร้อยคันเลยครับหลายร้อย
ร้อย
แสดงว่าพี่ก๊อฟมาอยู่ในฐานะผู้จัดการที่นี่เป็นคนเลือกเองไหม
ครับ ก็ผมเป็นคนดูเอง
ทุกคัน
ทุกคันครับ
ผ่านมือพี่ก๊อฟหมดเลย
ใช่ครับผม
อืม
ทั้งซื้อทั้งขายผมได้ดูหมด
เออแสดงว่าทุกคันที่จอดอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบสามสิบคันเนี่ย
อืม ครับผม
พี่ก๊อฟเลือกเองทุกคันผ่านพี่ก๊อฟเองทุกคันนะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ามั่นใจเลยว่าทุกคันที่มาจอดที่นี่ได้
อ่าครับผมผ่านตาผมทุกคัน
มันมันโอเคทุกคัน
โอเคทุกคัน
ค่ะ
เคยเจอคันที่เข้ามาเราไม่โอเคบ้างไหม
เอ่อที่นี่ไม่รับซื้อครับ
อ๋อก็พูดเขาตรงๆเลยว่าไอ้สภาพมันไม่ได้นะ
ใช่ครับผมก็พูดตรงๆเลยว่าสภาพนี้มัน
เออ
ไม่สวยอ่าแล้วพูดแบบถนอมน้ำใจเขานิดนึงอันนี้ไม่สวย
เออเออ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่า
คือคือแต่จริงๆในใจเราคือเอามาขายเราก็เสียชื่อเราอ่ะ
เสียชื่อเราใช่ครับ
อืม
เออ
อ่าก็เลยปฏิเสธง่ายกว่า
ค่ะ
อื
อืม
ม
ด้วยประสบการณ์ที่แบบดูรถมานานอยู่กับรถมานานเนี่ย แล้วก็เจาะแต่รถบ้านใช่ไหมคะ
รถบ้านเลยครับ
พี่ต้าอยากรู้ว่ารถบ้านกับรถแบบอื่นๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงคะพี่
ถ้ารถบ้าน เอ่อการดูแลรักษาของรถบ้านเนี่ยเจ้าของเขาจะดูแลเป็นอย่างดี
ค่ะ
อืมฮึ
คนจ่ายตังค์อะเนาะ
อ่าใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นรถอื่นๆความ
เออ
เอ่อ
แตกต่าง
ก็ตัวนั้นก็จะใช้หลายมือนิดนึงอ่า
อ่าคือคือรถแบบแบบมีหลากหลายรูปแบบนะ
อ่า หลายรูปแบบใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถประมูลหรือว่ารถเช่ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคือการใช้งานอาจจะไม่ได้ถนอมเท่ากับ
อ่า รถ
เจ้าของที่เป็นคนจ่ายเงินคนผ่อนอยู่ทุกเดือนถูกป่ะผม
อ่าเจ้าของ
ค่ะ
เข้าใจถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เออนะคือรถผมซื้อมาคุณกีตาร์คุณคุณซื้อมาคุณผ่อนรถคุณถนอมไหม
ขนมสิ
เออ นะอ่ะประมาณนี้ละกันคือว่ารถบ้านมันจะมีข้อได้เปรียบกว่ารถแบบอื่นๆอยู่ประมาณนี้นะคือก็ทำให้ที่นี่เน้นแต่รถบ้านจริงๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
อย่างที่รู้ๆกันค่ะเส้นกาญจนาคือมีดีลเลอร์รถยนต์มือสองเยอะมากนะคะที่นี่ประสบการณ์ สิบสาม ปีกีตาร์อยากรู้ว่ามีจุดเด่นอะไรถึงอยู่ได้มาจนทุกวันนี้ค่ะ
ผมว่า ด้วย ความไว้ใจของลูกค้านะที่ผมได้อธิบายลูกค้า
ค่ะ
ว่ารถของผมดีจริง
อืม
ไมล์น้อยจริง
อืม
อืมรับประกันได้
ไมล์แท้ด้วยนะ
อ่าครับผม
อ่าคือจะบอกว่าซื้อเอาประสบการณ์ของพี่เนี่ยแหละมาขายลูกค้าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าผมเนี่ย
อ่าฮะ
เอ้ยผมดูรถดีนะ
อ่า
คือเอาเป็นว่าออกจากที่เนี่ยเหมือนพี่แกจะการันตีแบบว่าไกลๆว่า
ค่ะ
รับรองว่าได้รถที่คุณภาพดีออกไปแน่นอน
ดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แบบไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้น
อ่าใช่
อย่างนี้ถูกไหม
ถูกครับ
แต่คนมาซื้อบางทีไม่รู้นะว่าพี่เก่ง
อ่า
คราวนี้มันมีอะไรที่แบบมันมั่นใจในมั่นใจ step ใช่ไหมให้ผมให้หรือว่าให้คนซื้อเข้ามาแล้ว รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันได้มาตรฐานจริงๆรถดีจริง
เอ่ออันนี้ผมใช้เอ่อให้วันทูคา มาตรวจสอบ
ค่ะ
โดยชื่อ inspection
อ๋
อ๋อ
อืม
โอเคเป็นเป็น inspection by one two car
อมี inspection ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะก็ตัวนี้ผมอธิบายนิดนึงเป็นการตรวจสอบรถนะครับผมว่ารถคันนี้สภาพดีไม่เคยชนหนัก
อ่าใช่ครับ
พลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้
อ่าใช่
ตรวจสอบได้นะฮะแล้วก็จะเช็คระบบทุกอย่างจนกระทั่งให้เกรดรถมาด้วย นั่นคือส่วนใหญ่รถที่นี่ก็จะเป็นเกรด A นะผมผมเมื่อกี้ผมแอบส่องเอกสารมาแล้วล่ะนะฮะคือ
รถบ้านจริงๆแหละใช่ไหม
รถบ้านจริงๆแล้วก็ตรวจสอบโดยมือผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่ก๊อฟจริงๆแล้วก็มาซ้อนให้ลูกค้ามั่นใจได้ด้วย
ค่ะ
inspection by one two car อีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
กลายเป็นว่าทุกคันไม่ต้องเยอะปริมาณไม่เยอะแต่ทุกคันออกไปแล้วคือแบบว่ายิ้มได้แน่นอน
อ่า
เน้นคุณภาพเลย
อ่า
คุณภาพเลย
คุณภาพเลย
พูดถึงคุณภาพแล้วเรื่องของราคาล่ะพี่
อืม
ราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันมีราคาพิเศษให้อ่า
อ่ามีพิเศษแน่นอนนะคะหลังไมค์นะ
มีราคาพิเศษให้ ถ้ารถดีต้องกล้าการันตีนะ
อ่ะ ค่ะ
มีออกรถไปเรามีดูแลนานแค่ไหนกี่กิโลกี่ปีไหมฮะ
เอ่อหนึ่งปี
หนึ่งปี
ใช่ครับ
กี่กิโล
เอ่อสองหมื่นโล
หนึ่งปีสองหมื่นโล
สองหมื่นโลมีปัญหาอะไรมาหาพี่ก๊อฟได้เลย
ครับ มาได้เลยนอกมีนอกจากมีปัญหาอะไรพวกนี้หนึ่งปี
อ่า
ค่ะ
มีปัญหาเข้ามาที่เต็นท์อ่าเดี๋ยวผมดูแลให้มีช่างคอยดูแลให้
อืม โอเค
อ่า
มั่นใจได้เลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับใครที่แบบดูคลิปนี้แล้วอยากเข้ามาดูรถที่นี่เลยอยากมาเจอตัวเป็นๆพี่ก๊อฟเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้าง
เอ่อของผมจะอยู่ถนนกาญจนาภิเษก ฝั่งตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้ อืม
การเดินทางสะดวกสบายนะคะขับตรงมาเรื่อยๆริมถนนเลยเจอเลย
ครับผม ติดถนนเลย
Checkmate Auto ตัวใหญ่ๆนะ
ใช่ครับผมอยู่ตลาดรถอัญญา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อค่ะ
เอ่อทาง Facebook ได้เลยครับ แล้วก็วันทูคาแล้วก็ตลาดรถพิมพ์ว่า Checkmate Auto ก็จะเจอเลยครับ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อให้เลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ถ้าเกิดสำหรับท่านที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางเนาะ
ครับ
คราวนี้สุดท้ายครับผมก่อนลาจากไปฮะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงลูกเพจบลูคาที่กำลังดูเทปนี้อยู่ไหมครับ
เอ่อด้วยประสบการณ์ผมเอ่อกว่าสิบเจ็ดปี
ค่ะ
ผมกล้าการันตีว่าผมดูไม่พลาดแน่รถสวยแน่ และได้ วันทูคาร์ Inspection ด้วย warranty อีกต่างหากทำให้ทุกท่านได้มั่นใจคูณสองไปเลย
รับรองมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ อ่าลองมาแวะกันได้ที่ Checkmate Auto
ได้ครับ
นะครับแหมวันนี้ขอบคุณมากนะวันนี้ได้ข้อมูลดีๆแล้วก็ผมได้รู้แหล่งซื้อรถดีๆอีกที่นะคุณกีตาร์อีกหน่อยถ้าเปลี่ยนรถผมว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องอยู่ในหัวผมแน่นอน
ใช่แล้วค่ะรถสวย
นะฮะแล้วก็อยู่ในหัวของลูกเพจด้วย
ค่ะรถสวยคุณภาพดีนะคะที่ Checkmate Auto แล้วกันค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่กอฟมากครับ
ครับผมครับครับ